วันนี้ดิฉันเนี่ยค่ะอยากจะขอใช้คำว่า Smart Resort เป็นการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆให้กับทุกท่านนะรีสอร์ทที่ไม่ได้เป็นแค่เมืองท่องเที่ยว แต่ว่าจะกลายเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ที่เหมาะสมกับการดึงดูดของคนกลุ่มเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปนะคะซึ่งทุกวันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงในหลาย ๆ จังหวัดของประเทศไทย หนึ่งอำเภอนะคะที่เรามีความคุ้นเคยมาก ๆ ก็คือหัวหิน หลาย ๆ ท่านอาจจะนึกถึงหัวหินอาจจะนึกถึงโอเค หัวหินเป็นเมืองที่คนไทยทุกคนชอบไปพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ไปเดินทะเล แต่จริงๆหัวหินนะวันนี้ก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะคะให้เห็นภาพ หัวหินเนี่ยมีประชากรนะคะในท้องถิ่นเนี่ยเรียกว่าไม่ถึง หนึ่งแสนคน อาจจะประมาณสัก แปดหมื่น รวมพนักงานโรงแรมที่ย้ายจากถิ่นฐานอื่นเข้าไปอยู่ก็ประมาณ หนึ่งแสนคน แต่ในบางช่วงเวลาของหัวหินเนี่ยค่ะมีชาวต่างชาติอาศัยอยู่มากถึง สี่หมื่น คน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือใครก็คือกลุ่มที่เป็น retiree นะคะกลุ่มเกษียณอายุ กลุ่ม remote worker ที่เข้ามาอยู่ใช้ เวลาย้ายถิ่นฐานย้ายครอบครัวเข้ามา แล้วก็ยังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่พำพำนักเป็นระยะยาวมากกว่า หนึ่ง เดือนขึ้นไป สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรคะก็คือ หนึ่ง อสังหา โครงการอสังหาในหัวหินได้ประโยชน์มี demand เข้ามาเพิ่ม รูปแบบใหม่ๆ ของอสังหาเกิดขึ้นหลายอัน ไม่ว่าจะเป็น branded residence ที่นำเสนอ คอนโดหรือที่อยู่อาศัยที่มาพร้อมกับบริการของโรงแรม มีโครงการสำหรับผู้สูงอายุหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นนะแต่ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือการย้ายมาของกลุ่มชาวต่างชาติกลุ่มนี้ค่ะทำให้เกิดธุรกิจใหม่ ๆ ในเมืองหัวหินที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่น หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะปัจจุบันมีคาเวียร์ฟาร์มอยู่ในหัวหิน มีชาวต่างชาติบางคนขึ้นมาทำชีสฟาร์มขายอยู่ที่หัวหิน มีคนเข้ามาทำเป็น professional tennis academy อยู่ที่หัวหิน เหล่านี้ก็คือเป็นการช่วยสร้างนะคะ งานเพิ่มเติมให้กับหัวหิน และนี่ก็คือภาพนะของเมืองในประเทศไทยที่เกิดขึ้นจริงที่เริ่มต้นจากการพัฒนาจากการเป็นเมืองท่องเที่ยว แล้ววันนี้กำลังจะก้าวข้ามสู่ไปเป็นเมืองอยู่อาศัยสำหรับยุคใหม่ที่เกิดขึ้นจริงแล้ว